จักเก่ง
กิจนี่
ไป
อืม เยี่ยม
แรกเลยอะ เจ๋งสุดมาก่อนเลยอะ
โอ้พี่กิจก็ไปไกลเหมือนกันนะ แต่มันไม่ไปไกล ป้าหมูไปนู่นเลยค่ะ
จ่าย
ข้ามสะพานไปนู่นเลยอ่ะ
แต่คน
โล
มีกำบัง
ไปเร็วไป
อืม เยี่ยมมากค่ะ โอเค
ไม่ยอมเป็นคนปกติชอบเป็นคนประหลาด
เอาเลยน้องอวบอย่าลืมลากไม้นะจ๊ะ
จ่ายก็
อ่า อ่า
จ่ายก็ไม่เอาจริง
แล้วตอนนี้ปัญหาโคตรเลยอะ
ไป
ไม่จ่ายคนไม่เอาจริง คำคำว่าไม่เอาจริงนี่หมายความว่า ทำ